สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel นะครับผม มา คลิปนี้พามาอยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด บ้าพลังครับ ของทีมงานดำกรีน ก็งานสบายๆครับ หน้าดินสวยๆเลย เออ ทำไมเถ้าแก่ขับเองอะวะเนี่ย เอ๊ะได้ข่าวว่ามีลูกน้องแล้วนี่ ลูกน้องหายไปไหนอีก วะนะ บอกเลยว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ หนาวมาก ยังใส่เสื้อกันหนาวดูเลย ดูดิ หน้าหนาวแล้วเดือนธันวา แป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วครับ อืออืออือเอา อันนี้ก็น่าจะเป็นร่องมันครับ เขาน่าจะเทกบร่องมันนี่แหละ คิดว่านะ อือเอาเขาแก่เขาแก่จวดเองเลยปะ เอาไถแล้ว ป๊าดดินแข็งไม่แข็งดูครับท่านผู้ชม ไถไม่เข้าอ่ะ อือ หลักการไถของอ่าหกล้อดำกรีนนี่ เวลาไถนี่จะไม่ยกขาหน้าขึ้นนะครับผมจะวางให้เสมอเลย เขาบอกว่ากันกระโดดว่าอย่างนั้น มันคือแข็งแค่ละ อ๋อ อือ เอาฮึบ อือ ดูอือเอา เอาให้เรียบนะ ดินแข็งมากครับ เออสวยใช่ปะ ตอนนี้ซีลเผาตั้งเริ่มรั่วแล้วครับ ฮะ ได้ ดัน ก็ถือว่าค้ำคูณครับสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาห้าปีแล้ว สี่หมื่น ชั่วโมง เครื่องไม่เคยมีปัญหาครับ ถือว่าทนครับสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดิก้า ป้าตาดินสวยใช่ปะ เอายังไง ไปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ